สวัสดีครับ นี่ผมพี่โบย <laughs> พบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ UCL Live นะครับผมรายการที่วิเคราะห์วิจารณ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอ่ากับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม วันนี้ไม่ได้มาแค่ UCL ครับไม่ได้มาแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่มาถึงมารวมกับยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับตรงผมจะแบ่งเป็นสองช่วงนะเพื่อไม่ให้สับสนยูโรป้านี่คือสองอันรวมกันเลยนะครับเพราะว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ไม่ค่อยมีใครสนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าพูดสั้นๆก็พอนะครับก็คือยูโรป้าลีกเป็นหลักมากกว่านะครับเพราะว่าสนุกกว่านะก็คงไม่มีใครอยากดูคอนเฟอเรนซ์อยู่เลยครับมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับทีมค่อนข้างจะไม่ no name ซะเยอะมากนะครับไม่ได้ดูถูกนะพูดความจริงล้วนๆเลยเอ้าจริงไหมล่ะคอนเฟอเรนซ์มันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆมันทีมดังๆที่รู้จักจริงๆมันมีน้อยมากแต่แชมเปี้ยนลีกครับนี่ครับอยู่ในมือผมแล้วพวกคุณดูกันไม่ทันหรอกไกลก็ไกลดูให้ดูแค่สามวินาทีแล้วผมชักกลับเลย <laughs> โอเคสรุปให้เลยแล้วกันนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่จะทำการแข่งขันกันในปีหน้าประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนาโปลีครับนาโปลีนาโปลีนาโปลี Forza นาโปลีนาโปลีนาโปลีโว้โว้เนี่ยมันมีเพลงมาทำสโมสรเขาเรื่องผมเรียกอะไรนะนาโปลีนาโปลีนาโปลีกัมมันชันชลีนาโปลีไม่จะไม่ใช่กัมมันชันชลี Forza นาโปลีอ่าโอเคก็คือประมาณว่าเราเชียร์นาโปลีนะอะไรประมาณนั้นนะครับจะได้เจอกับอินทรีแดงดำไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับอซูร่าเจอกับอินทรีแดงดำไม่ฟ้าก็แดงดำ <laughs> ไปเลยนะครับโอ้โหนาโปลีเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสนุกแน่นอนนะครับเก่งใหญ่เจอเก่งเล็กเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นะครับก็ลูชาโนสปาเลตติครับจะได้ดวลกึ๋นกับทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับถ้ายังไม่ถูกปลดนะแต่สปาเลตติคงเก้าอี้เย็นคงไม่โดนปลดง่ายๆแต่กลาสเนอร์ไม่แน่นะครับเผื่อแบบไปบริปัญหากับบอร์ดบริหารหรือผลงานเกิดไม่ดีกระทันหันเล่นไปเล่นมาถูกปลดก่อนอดเจอสปาเลตติเลยนะครับก็ไม่แน่สนุกครับสนุกเพราะว่านาโปลีก็ตัวเก่งๆเยอะนะครับเอลยิปเอลมาร์อเล็กเมเล่เป็นอเล็กเมเลตเป็นโกเนี่ยแล้วก็โอเคนะแล้วก็กวิชาคาราวัชเคเลียโหนี่ไม่ธรรมดาสามตัวแล้วนะครับแล้วมีวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับโอ้โหเออร์วิงโลซาโน่ก็ไม่ค่อยได้ลงแต่ก็ยังมียังอยู่นะน่ายังอยู่นะยังน่ายังไม่ได้ย้ายน่ายังอยู่กับทางอ่านาโปลีนะครับ <coughs> ส่วนอินซีแดงไวดับแฟรงก์เฟิร์ตก็มีไดชิคามาดะไม่ธรรมดาล่าสุดโหแบบขนาดโดนแสงเลเซอร์สองขนาดนั้นยังยิงจุดโทษเข้าในเกมที่เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ธรรมดาครับโอ้โหแล้วก็เควินแท็บน่าจะเป็นโกใช่ไหมอยู่อยู่เปเชก็ลุ่มๆดอนๆพออยู่แฟรงก์เฟิร์ตก็แน่นอนยึดเบอร์หนึ่งยาวๆเลยครับ อ่าคู่ต่อไปครับปอร์โต้ครับเจอกับอินเตอร์ โอ้โหเราเล่นกันจากแชมป์กลุ่ม A B C D E F G เลยใช่ไหมมันจะได้ดูง่ายๆปอร์โต้เจอกับอินเตอร์คู่ที่ผมมองว่าสนุกแน่ และอินเตอร์ก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่าปอร์โต้โกเหนียวมากดิโอโก้คอสตาเซฟจุดโทษหลายต่อหลายเกมหลายต่อหลายลูกมากๆในรอบแบ่งกลุ่ม เจอเลเวอร์ก็แทบจะเซฟได้เยอะแยะ เจอขับบุตขนาด เซฟได้แล้วให้ยิงใหม่ขับบุตยังยิงไม่เข้าเกมล่าสุดที่บุกถล่มขับบุต สี่ศูนย์ นะ นะครับบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอินเตอร์ก็ไม่ใช่เจองานง่ายแน่ๆเพราะโกปอร์โต้เหนียวมาก นะครับ อินเตอร์ก็ตัวตัวลุกดีๆเด็ดๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโรเบลูลูคาคู ไม่ค่อยได้ลงในช่วงหลังๆอะ เราตาโลมาร์ติเนสเออยังได้ลงบ้าง นะครับแล้วก็อ่าเอดินเซโกเอดินเซโกเนี่ยก็ได้ลงเรื่อยๆ นะครับนิโคโลบาเรล่า โหพึ่งงานดีๆนี่เองนะครับ โหเป็นมิดฟิลด์ไดนาโมขยันวิ่งขึ้นวิ่งลงบ่อยมาก นะครับแล้วก็มีใครอีกนะ โอ้กองกลางกองหน้าคือเยอะแยะไปหมดสเตฟานเดอฟราย นะครับ โหเยอะแยะ โอเคอังเนโอนาน่าอะไรเงี้ยอยู่ว่าแจ็ค ไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เป็นคนเหมือนแบบโดนแบนหรือสักอย่างแล้วแบบพอตอนนี้มาอยู่อินเตอร์เป็นมือหนึ่งยาวๆแทนซาเมียฮานาโนวิชไปอย่างนั้น นะครับ อ่าแล้วก็คู่ต่อไปครับไบเยิร์นมิวนิกเจอกับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงแฟนไบเยิร์นก็ไม่อยากเจอเปแอสเชแฟนเปแอสเชก็บอกไม่อยากเจอบาเยิร์นคือเปแอสเชทำตัวเองแท้ๆประมาทเหลือเกินแล้วจนเบนฟิก้าแม่งไม่ยอม คือพูดง่ายๆว่ายิงจนทุกอย่างเท่ากันหมด อ่า เจอ head to head เจอกันเองเสมอหนึ่งหนึ่งทั้งสองนัด ประตูได้เสียยิงได้เท่ากันเสียเท่ากันบวกเท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมดแต้มก็เท่า head to head ยังเจ้ากันอีกเท่ากันอีก แต่ครับเบนฟิก้ายิงนอกบ้านได้เยอะกว่าเกมที่ชี้ชะตาได้ก็ดีที่สุดก็คือเกมที่บุกถล่มมัคคาบี้ไฮฟาหกประตูต่อหนึ่งเนี่ย พี่เหี่ยวที่ยิงไปหกหนึ่งเลยเนี่ยนะครับเบนฟิก้า นั่นแหละครับเปเชเลยวัตถุเป๋ต้องมาเป็นที่สองและก็ถูกจับไปเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับซึ่งเคยเจอกันมาแล้วนะครับ ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ฮันซี่ฟลิกยังคุมบาเยิร์นอยู่แล้วฮันซี่ฟลิกก็พาบาเยิร์นเป็นแชมป์ และตอนนั้นอันเชลอตติคุมบาเยิร์นครับแล้วก็โดนเปเชถล่ม สามศูนย์ จำได้ใช่ไหมไปเยือนปาร์คเดอแพงถิ่นของเจ้าชายเนี่ยสวนสาธารณะเจ้าชายเนี่ยครับ โดนไปก่อน สามศูนย์ แล้วค่อยกลับมาเล่นในอ่าอาเลียนอารีนาที่ประเทศเยอรมันบ้านตัวเองเนี่ยใน กรุงมิวนิกเนี่ย ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง นะครับ head to head สู้ไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยก็ล้างแค้นได้ นะครับนี่คือ บาเยิร์นมิวนิกเปเชจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในยุคใหม่จะเป็นนาเกลสมันนะครับบาเยิร์นมิวนิกส่วนฝั่งของเปเชก็เป็นคริสตอฟเกาติเย่อดีตกุนซือของลีลครับผม เจอกัน อ่าสเปอร์เจอกับเอซีมิลาน คู่นี้แมวเพชรบอกว่าลูบปากรอเดี๋ยวดูกันครับว่าจะได้ลูบปากรอหรือว่าจะเข้ารอบแบบสบายๆสมใจอยากจริงๆไหมแต่ผมว่ามีโอกาสสูงมากนะเพราะว่าคอนเต้รู้ทางมิลานแน่นอน นะครับอันโตนิโอคอนเต้เคยคุมอินเตอร์เคยคุมยูเวนตุสเคยเป็นนักเตะของยูเวนตุสจะไม่รู้จักเอซีมิลานได้ยังไงครับ เพราะว่ามิลานก็คู่ปรับยูเว่มิลานก็เป็นคู่ปรับของอินเตอร์ รู้จักดีอยู่แล้วนะครับคอนเต้สเตฟานโนปิโอลี่ ก็คุมมิลานอยู่ตอนนี้และเคยเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วที่ก่อนคอนเต้จะย้ายออกมาเนี่ยนะครับ ฤดูกาลลีหรือสองฤดูกาลก่อนผมไม่แน่ใจแต่ว่า จำได้ว่า อินเตอร์แพ้มิลานในบ้านแล้วมิลานก็แพ้อินเตอร์ในบ้านเหมือนกัน คือพูดง่ายๆว่ามันต้องอยู่ที่ประตูที่ยิงได้แล้วล่ะครับเนี่ย ว่าใครจะยิงได้มากกว่ากัน ใช่สนุกแน่ครับบอกได้เลยว่าปิโอลี่เจอคอนเต้ยังไงก็สนุกสเปอร์เจอกับมิลานมันแน่นอน นะครับแล้วดูว่าสเปอร์จะสบายจริงไหมเดี๋ยวได้ดูกันนะครับ ทางฝั่งของเชลซีเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ก็สนุกถ้าทูเคิลไม่ถูกปลดซะก่อนนะทูเคิลได้เจอทีมเก่าด้วยนะแต่ถูกปลดซะก่อนเป็นตอนนี้เป็นเกรแฮมพอตเตอร์นะครับเจอกันทางดอร์ทมุนด์ที่มีเอดินแทซิชนะครับกุนซือคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะอายุเพิ่งสามสิบแปดเองนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะประมาณนี้เองไม่ไม่ยังไม่สี่สิบดีอ่ะ นะครับโห ทำทีมดีมากตอนนี้ฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะครับแล้วต้องและเชลซีต้องระวังใครครับมูโกโก้ดอร์ทมุนด์ตอนนี้น่ากลัวสุดเป็นมูโกโก้นะครับยิงไกลก็ดีดูไปถามไม่ใช่ครับไม่ใช่ไปถามโบคุ้มได้ล่าสุดโดนยิงไกลไปแล้วแบบเป็นคนที่สัญชาตญาณดีมากเลี้ยงบอลอะไรก็จี๊ดจ๊าดมากต้องระวังมูโกโก้ให้ดีๆนะครับ น่ากลัวกว่าทางอองโตนี่โมเดสอีก อืม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นะครับส่วนทางฝั่งเชลซีตอนนี้ผลกันไม่ไม่ไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่ แต่ ปีแอเมริกโอบาเมยองจะได้เจอทีมเก่านะครับคริสเตียนพูลิซิกจะได้เจอทีมเก่านะครับถ้าได้ลงนะ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าฟอร์มหายไปไหนหมดดีไม่ดีไม่ได้ลงด้วยแต่ได้เจอทีมเก่าใช่ใช่สองทีมนี้เคยสองคนเนี้ยเคยเป็นนักเตะของดอร์ทมุนด์มาก่อน นะครับสนุกแน่ครับเชลซีเจอกับดอร์ทมุนด์คือตอนนี้ยังวัดอะไรไม่ได้เพราะว่ากว่าจะเตะรออีกสามเดือนข้างหน้า มันก็นานอยู่ครับ แล้วก็เรอัลมาดริดครับแชมป์เก่าครับเจอกับลิเวอร์พูลก็รองแชมป์เก่าก็คือพูดง่ายๆว่า rematch แต่รอบนี้จะแตกต่างออกไปจะไม่ใช่นัดชิงนะครับเป็นการเล่นแบบเย่าเยือนเล่นที่เบอร์เอ่อแอนฟิลด์ก่อน เกมแรกเล่นที่แอนฟิลด์ก่อนเกมที่สองเล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับเพราะว่าอ่าถ้าใครเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มคือจะเล่นบ้านในบ้านทีหลังคือพูดง่ายๆให้ทีมที่อันดับสองได้เล่นบ้านก่อนเพราะว่าเผื่อแบบไปกดดันอะไรต้องต่อเวลาได้อะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าให้ติดทีมอันดับหนึ่งได้เปรียบในเกมที่สองแต่ถ้ามันขาดหรือว่าสุดท้ายกลับออกมาแพ้ก็ต่อไม่ได้ต่อเวลาไม่มีผลอะไรครับ เดี๋ยวรอดูกันครับเพราะว่าเรอัลมาดริดช่วงหลังๆทำได้ดีมักจะทำได้ดีเมื่อตอนเจอลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลเคยทำได้ดีสุดตอนราฟาเอลเบนิเตสมั้งตอนนั้นคือเล่นในบ้านถล่มเรอัลมาดริด สี่ศูนย์ แล้วก็บุกไปเฉือนชนะเรอัลมาดริดที่ซานดิเอโกเบร์นาบิวหนึ่งประตูศูนย์คือพูดง่ายๆว่าชนะเย่าเยือนรวมสกอร์สองนัด ห้าศูนย์ แต่นานมากๆแล้ว นะฮะหลังจากนั้นมาเรอัลมาดริดแทบไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลย นะครับก็รอดูว่ารอบนี้ ลิเวอร์พูลจะล้างแค้นเรอัลมาดริดได้สำเร็จหรือไม่ต้องรอดูกันครับ ต่อไปครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกับอาร์เบไลป์ซิกเคยเจอกันไปแล้วจำได้ใช่ไหมแมนซิตี้ชนะไลป์ซิก หกสาม จำได้ใช่ไหม และเอ็นคุนคูก็ยังอยู่แต่ไม่รู้เหมือนกันถึงตอนนั้นเอ็นคุนคูจะย้ายไปเชลซีหรือยังนะครับเพราะว่าเห็นบอกว่ามีการเจรจาตกลงแบบว่าเอ็นคุนคูจะย้ายไปเชลซีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไลป์ซิกไม่มีเอ็นคุนคูก็อาจจะคิดหนักเหมือนกันว่าแบบจะหยุดแมนซิตี้อยู่ได้ไหมนะครับเพราะว่า ตัวผู้เล่นดีๆเกมตัวในด้านของเกมรุกอาจจะหายไปอาจจะอาจจะไม่มีใครมาทดแทนหรือทดแทนใครทดแทนกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับในการเจอกับเดอะบาจิฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เป็นกองหน้าเนี่ยนะครับ แต่สนุกเหมือนกันเพราะว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเล่นเกมรุกได้มันทั้งคู่แล้วมาโคโรเซอร์หรือโรเซ่เนี่ยเขียนโรเซ่แต่ทางเยอรมันอาจจะสำเนียงแบบอาจจะขึ้นมาเป็นสระเออหน่อยเป็นโรเซอร์อะไรเงี้ย นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับเล่นในบ้านแกร่งมากอาร์เบไลป์ซิกขนาดเรอัลมาดริดไปเยือนยังแพ้ให้กับไลป์ซิกนะครับสองประตูต่อสามมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเบนฟิก้าแทบจะลูบปากรอเลยจะขับบุตแต่ลูบปากได้ไม่สนิทใจอะไรเพราะขนาดปอโต้เล่นในบ้านยังแพ้ขับบุตศูนย์ประตูต่อสี่มาแล้ว แต่ก็ตอนนั้นก็ขับบุตก็ไม่เอาอะไรเหมือนกันก็แพ้ปอโต้ศูนย์สี่ก็เรียกว่าทบต้นทบดอก คุณยิงมาผมก็ยิงกลับอะไรอย่างเงี้ยสี่ลูกเท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเบนฟิก้าสนุกแน่จะกับขับบุช ที่มีซิโมงมิโยเล่เป็นโกซิโมงมิโยเล่ก็เป็นอดีตโกของ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับแฟนแฟนหงคงจะรู้จักกันดีนะครับแล้วคาร์ลฮอปเคนเป็นโค้ชก็ไม่ธรรมดา นะครับผลงานดีมากๆนะครับนี่คือแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มอะไรเราหมดไปแล้วรอบน็อกเอาท์ครับสามรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสุดท้ายเออให้มันมั่นใจหน่อยนะครับก็เตะกันที่ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็หมดเวลาช่วงแรกแล้ว นะครับเพราะผมต่อช่วงหน้าช่วงที่สองของรายการวิเคราะห์ยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟครับช่วงนี้มาก่อนสักครู่นึงครับ